สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เรามา Chinese New Year กันนะคะ วันนี้เรามา Chinese New Year นะคะ ลดพิเศษสูงสุดเลย ใครนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาสินค้าประเภทของใช้ในรถยนต์นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไลฟ์นี้นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไลฟ์นี้นะคะพี่ๆ เพราะวันนี้น้องมีสินค้าตัวหนึ่งมาแนะนำ ซึ่งน้องอ่ะเข้าไปเห็นใน TikTok แล้วน้องรู้สึกว่า โอ้โห มันคือมันดี คือมันเลิศ มันตอบโจทย์คุณผู้ชายและก็คุณผู้หญิงที่มีรถแล้วก็มีของข้างในรถเยอะ ก็คือตัวนี้นะคะ คือ กล่องใส่ของอเนกประสงค์ในรถยนต์นะคะ มันจะมาพร้อมกับที่วางแก้วสอง สามารถวางแก้วได้สองแก้วเลยนะคะ หรือน้ำสองขวดนะคะ ขนาดกล่องนะคะคุณพี่ขนาดกล่องนะ น้องจะบอกขนาดกล่องเนี่ยกำลังพอดีเลย ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 11 นะคะ อยู่ที่ 11 นิ้วนะ กว้าง 11 นะคะ แล้วก็สูง 18 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะพลาสติกอย่างดี ABS เลย ตัวนี้พลาสติกอย่างดี ABS เลย มันจะมีที่วางแก้วด้วย ที่วางขวดน้ำแล้วก็ใส่ของได้ด้วย ตัวนี้ขนาดพอเหมาะเหมาะกับตรงช่องกลางรถพอดีนะคะ มันติดตั้งยังไง ตัวนี้เขามีสาย belt ให้ไปด้วยนะคะ เป็น สาย belt ที่ผูกติดกับรถนะคะ ไม่ได้ใช้กาวไม่ได้ใช้อะไรนะ เป็นสาย belt สามารถปรับขนาดได้ตามตัวคอนโซลตรงกลางของรถได้เลย นะคะ ตัวนี้น้องอ่ะจะมี2สี จะมีสีเบจแล้วก็สีดำนะคะ ตัวนี้น้ำหนักเบานะคะ อยู่ที่ 300 กรัมรูปร่างของสินค้าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะคุณพี่ ตัวนี้นะคะ น้องคิดว่า ถ้า ใครนะคะ หรือคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายท่านไหนนะคะ ที่ของในรถเยอะอะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะมันจะสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วย แล้วก็มันจะสามารถใส่ของได้ด้วย ตัวกล่องเนี่ยสามารถใส่ ทิชชู่ได้นะคะ ทิชชู่ที่เราใช้กันเป็นประจำอะค่ะไซส์นั้นน่ะก็สามารถใส่เข้าไปในกล่องตัวนี้ได้เลยนะคะ อีกอย่างนะคะ ตัวนี้ก็คืออย่างที่น้องบอกเขามีสาย belt ในการติดตั้งนะคะ ไม่ต้องใช้กาวแล้วก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้ ถ้าเราไม่อยากใช้แล้วก็สามารถถอดออกเก็บได้นะคะ ตัวนี้ร้านค้าสินค้าแพ็คส่งไวนะคะ สินค้าแพ็คส่งไวนะคะ มี COD เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ตัวนี้อยากให้พี่ๆได้ลองเอาไปใช้ดู เพราะว่าน้องจะบอกว่าตัวราคานี่คือดีมากเลย ถ้าคุณพี่นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดจะสั่งแต่ตัว ที่วางแก้วที่วางขวดนะคะ ตัวนี้จะตัวละ 19 บาทนะคะ ตัวนี้จะตัวละ 19 บาทนะ ตัววางแก้วเนี่ยคุณพี่ขา มันสามารถถอดออกถอดเข้าได้นะ ตัววางแก้วอ่ะมันสามารถถอดออกถอดเข้าได้นะ แล้วข้างในอ่ะมันจะมีช่องเล็กๆ เพื่อใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ข้างในมันจะมีช่องเล็กๆ พี่ๆสามารถใส่โทรศัพท์หยอดโทรศัพท์ใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ที่วางแก้วเขาขายแยกด้วยนะคะ จะราคา 19 บาทนะคะ ถ้าตัวกล่องนะคะ พร้อมกับที่วางแก้ว 2 อันนะคะ ตัวน้องจะอยู่ที่ 60 บาทนะคะ คุณพี่ขา ตัวน้องจะอยู่ที่ 60 บาทนะคะ 1 กล่อง 60 บาท โอ้โห ราคานี้ไม่มีแล้วนะคะพี่ ราคานี้ไม่มีแล้วนะคะ ราคานี้ไม่มีแล้ว อีกอย่างนะคะ ทางร้านแถมสติกเกอร์น่ารัก เอาไว้ให้ติดตัวกล่องก็ได้ด้วย จะติดหรือไม่ติดก็ได้ แต่ทางร้านเขาแถมฟรีให้ไปด้วยในกล่องนะคะ ตัวที่วางแก้วเนี่ยก็สามารถวางแก้ววางขวดน้ำได้ปกติเลย หรือว่าจะซื้อแยกก็ได้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะ วันนี้วันตรุษจีนวันดีนะ วันจ่ายวันช็อปนะคะช็อปให้มีความสุขแล้วก็สนุกไปกับการช้อปปิ้งนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดกดสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ในตะกร้านี้เลยนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ในตะกร้านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะคะ ให้คุณพี่เก็บคูปองด้านบนก่อนนะคะ เก็บคูปองด้านบนมันก็จะมีเรทอัตราส่งฟรีนะคะ ว่าสั่งตั้งแต่กี่บาทกี่บาทถึงจะมีค่าส่งถึงจะไม่มีค่าส่งนะคะ อย่าลืมกดคูปองด้านบนก่อนนะคะ แต่น้องว่านะคะสั่งซื้อ 2 กล่องคุ้มสุดๆค่ะ สั่งซื้อ 2 กล่องคุ้มสุดๆค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ จิ้มในตะกร้าได้เลยจ้า